ชื่อชุติมากรลมพากรนะคะเป็นพนักง,งานบริษัทเอกชนค่ะป่วยเป็นเนื้องอกในรังไข่ก็ตอนแรกที่ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรก็คืออาการจะมีอาการที่ปวดท้องมากค่ะปวดท้องจนถึงท่านที่ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วทีนี้ก็เลยไปหาคุณหมอซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะอาหาร แต่พอตรวจไปตรวจมาจึงพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในรังไข่ก็ขนาดเนื้องอกก็ประมาณ4เซนค่ะก็รักษาไปตามที่คุณหมอแนะนําก็คือรักษาไปตามอาการแล้วก็ในช่วงนั้นคือรู้จักในเรื่องของผลิตภัณฑ์เซนตินอยู่แล้วก็จึงไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกไ็ไปศึกษาว่าควรจะทานสีไหนบ้างซึ่งสีที่ทานเข้าไปก็เป็นตัววิกาสน้ําตาลแล้วก็สีม่วงค่ะ3าสีก็ทานควบคู่ไปกับการรักษากับคุณหมอค่ะ ก็รักษาไปตั้งแต่ตอนนั้นที่เจอก็คือประมาณเดือนมีนาคมปี59รักษาควบคู่กันพอไปตรวจอันตราซาวอีกครั้งตอนเดือนพฤษภาปีเดียวกัน59ก็คือเนื้อง,งอกที่เป็น4เซนนี่คือยุบไปแล้วค่ะการปวดท้องค่อยๆลดลงจากที่ตอนแรกปวดมากปวดบ่อยก็ประจําเดือนก็ก็คือเริ่มดีขึ้นอาการดีขึ้นจนปัจจุบันเนื้อง,งอกยุบเรียบร้อยแล้วค่ะตรวจอันตราซาวไม่เจอแล้ว